มาจ้ามื้อนี้สาวเอื้องจะพามากินปลาดิบฮาริ่ง ดินแดนดอกไม้ประเทศเนเธอร์แลนด์ ดินแดนดอกไม้ทิวลิป ขึ้นชื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์ปลาดิบฮาริ่ง มาจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า
กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel ดินดำน้ำซุ่ม ผักหวานภูสวยลำห้วยน้ำใสพริกเผ็ดถึงใจบุญบั้งไฟตะกันตา กาฬสินธุ์ดินแดนน้ำซุ่มนะจ้า มื้อนี้สาวเอื้องจะพามากินปลาดิบฮาริ่งดินแดน ประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นะจ้าดินแดนดอกไม้ ดินแดนดอกทิวลิปนะจ้า มาจ้าพี่น้องทั้งทางไทยทั้งสปปลาวทั้งต่างประเทศเอเชียยุโรปมาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้าก่อนอื่นสาวเอื้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe สาวเอื้องนำแน่นะจ้ากราบขอบคุณทุกไลค์ทุกวิวทุกคอมเมนต์นะคะร่ำรวยสุขสุขคนใส่ปีใหม่ เด้อจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาจ้าใส่เลยจ้าปลาดิบฮาริง ขึ้นชื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ้าใส่เลยเนาะ อู้ อืม อื้อหือ อืม บ่ได้กินโดนอะ ใส่ก่อน อืม ใส่กับพริก พริกเผ็ด อืม อืม ปลาดิบฮาริ่ง ก็เจ้าจะกินใส่หัวหอมนะจ๊ะ หัวหอมขาว อืมอืม มื้อนี้มาในชุดคริสต์มาส อือหือ อืมอืม อืม อื้อหือ เผ็ดเลย แค่ดิหัวหอม อืม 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 ปลาตั้งเผ็ดตั้งแซ่บมาแซ่บต่อจ้ะจวดเลยจ้ะแก่ข้าวกันเนาะ อื้อหือ แซ่บเด้อตัวใหญ่ค่ะ ปลาดิบฮาริ่ง อืม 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 ครับ อืม <laughs> รอบนี้แซ่บตัวใหญ่ อืม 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 อือหือ อือหือ ตัวใหญ่อยู่เนี่ย อืม อือหือ อืม แซ่บต่อกับสาวเอื้องจ้ะ อื้อหือ อืม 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 <laughs> ปากมันเป็นพิเศษ อืม อื้อหือ อืมอืม ปลา ปลาดิบมันนี่บ่คาวเลยจ้ะ ตัวใหญ่พร้อม อืม อืม แซ่บ หอมคาวหมด กินหอมหมด อืม แซ่บหลาย บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ร่ำร่ำรวยสุผู้สุคนนะจ้า ใส่ปีใหม่เนาะ ผู้ใดมาจับซุมสาวเอื้องกะร่ำรวยสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ใส่ปีใหม่นะจ้า มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกวิวทุกคอมเมนต์นะคะ Love you. Big kiss.